สวัสดีค่ะ พามาชมกระเป๋าหนังงูกันนะคะ เป็นกระเป๋าหนังงูใบใหญ่นะคะ สีม่วงเม็ดมะปรางค่ะ อะไรจะเป็นสีทอง จะเป็นหนังงูทั้งใบนะคะ หูหิ้วสายสะพายเป็นหนังงู หูหิ้วสามารถปรับระดับได้สวยงามนะคะ และจะเป็นลายหลังนะคะ ไซส์ก้นจะอยู่ที่ 12 คูณ 5.5 คูณ 5 นิ้วนะคะ ปากกว้าง 10 นะคะ สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้ สวยงามน่ารัก ด้านในจะเป็นซับหนังวัวสีเขียวเข้มนะคะ น้องสวยงามจ้า มี1ช่องอเนกประสงค์ 1 ช่องซิปให้ น้องสวยมากนะคะ ท่านใดสนใจสามารถทักแชทสอบถามขอดูข้อมูลเพิ่มเติมก่อนสั่งซื้อได้นะคะ น้องสวยมากนะคะ ใบนี้จะเป็นทรงซีรีนจ้า น้องสวยน่ารักทั้งใบ จะมีแต่สีม่วงแล้วนะคะ ใครสนใจสามารถทักแชทสอบถามได้เลยจ้า น้องสวยงามน่ารัก ตัวจับกระเป๋าจะตัวรูดซิปจะเป็นหนังงูเช่นเดียวกันนะคะสวย